กิจกรรม Craft Rune นะครับผมตอนนี้วิ่งเข้ามาเกินกว่าครึ่งทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะอัปเดตกลยุทธ์กันยังไงนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoners Cast นะครับ ก็กิจกรรม Craft Rune นะครับ 6 ดาวนะ ก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญแหละ แล้วก็ตอนนี้ มาจนกระทั่งครึ่งทางแล้วนะครับ เราก็จะมีเวลาอยู่อีก 20 วันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้มันจะมีผลค่อนข้างสำคัญมากในการที่ทำให้ ID เติบโตนะฮะ ก็นี่ครับผม ก็จะหมดวันที่ 5 เดือน 2 นะครับผมอีก 20 กว่าวันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็สำหรับ rune นะครับผมเพื่อนๆที่มี point นะตอนนี้นะที่ผมแบบเก็บมาเรื่อยๆนี่ก็ 40,000 กว่า point แล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ตีบวกหา off ต่างๆนะครับผม ซึ่งจริงๆเราจะบอกได้เลยนะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่กิจกรรมเริ่มเนี่ยผมเอา point พวกนี้ประมาณสักแบบโอ้โหเกือบ 90%นะครับไปลงที่ rune หมดเลย 4 เม็ดนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าการที่จะได้ op ห้อยสวยๆเนี่ยประกอบกับตัว op รองที่สวยๆเนี่ยมันยากมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยเราโฟกัสด้วยความที่มันเหลืออยู่อีก 20 กว่าวันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเอออย่างนั้นอ่ะเราเริ่มมาโฟกัสแค่ที่ว่าเราหา rune ที่จำเป็นต้องใช้นะครับก็ใน ก็คือว่าเราก็จะเน้นพวกตัว op ห้อยที่มันสวยๆแล้วก็เป็นตัวที่แบบเราใช้ใน ID เราได้นะครับก็อันนี้เดี๋ยวจะย้ำอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ของแต่ละคนเนี่ย priority การใช้ rune ต่างๆเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟาร์มอย่างเงี้ยแล้วขาดแบบพวก rune สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยอยากจะทำทีมไตคารุสวยๆอย่างเงี้ยก็ต้องหาอันที่เป็นแบบพวกที่เป็น defense percent เป็น rune guard อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเผื่อจะทำทีม 3 หัวอย่างเงี้ยแล้วต้องทำ Emperor ธาตุไฟก็จะเป็น rune rage หรือว่า rune rage ที่เป็นช่อง 6 attack ช่อง4 crit damage อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันเลยนะครับแต่อย่างของผมเองอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะแบบว่ามีการแบบ ดูใน ID ของตัวเองนะว่าจะดูอยู่ 2 อย่าง อย่างเช่นตัวหนึ่งเนี่ยขาด key อะไรนะครับขาด rune ที่เป็น key อะไรบ้าง อย่างเช่น Valentis ของผมอย่างเงี้ยมันขาด rune ช่อง 2 stun ที่Despair เนี่ยที่มันมี stat สวยๆ แล้วก็มี op ห้อยเป็น accuracy เท่านั้นเลยนะครับเนี่ยก็ก้อนนี้นะครับมันก็เลยทำให้เนี่ยผมได้ก้อนนี้มานะครับก็จะมี accuracy 8 แล้วก็ มีพวกค่าต่างๆที่มันลงมาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยทีเดียว แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าอันเนี้ย เนื่องจากว่าตัว stat แรกของมันนะมันไม่ได้ลงมาสวยนะ เราต้องเอามันมารีด้วยหินหลอมอีกทีหนึ่งอย่างแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย rune ที่มี op ห้อยอย่างเงี้ยเราหาได้ไม่ง่ายนักนะครับในการฟาร์มแต่ละรอบ แล้วค่อยเอามารีเอาทีหลังก็ได้นะครับก็ได้เป็นก้อนนี้ประมาณนี้นะครับในวาเลนติสผมก็ถือว่าแบบเอ้ยได้ใช้ละสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะขาดพวก rune แบบ crit rate อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ไปดูในหน้ากิจกรรมกันนะครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเพื่อนๆนะที่แบบว่าเอ้ยสมมติว่า รู้สึกว่า no idea แล้วกันว่าแบบว่าเอ้ยเราจะเอาไว้แปะตรงไหนแต่อย่างนี้นะครับเราก็ rune ที่เราเลือกมาอย่างเงี้ยเราก็ดูที่ความ balance ของ rune ก็ได้นะ อย่างเช่นเราบอกว่าเราก็ให้ดูที่1นะครับดูที่ช่อง 2 4 6 ก่อนนะครับว่าเรายังขาดอะไรนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเราขาด swift speed อย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เราก็มานับดูว่ามีเท่าไหร่นะครับว่าเรามี swift speed เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือก op ห้อยสวยๆนะไม่ว่าจะเป็น crit rate accuracy อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้มันออกมาแล้วก็เราได้ใช้กับทีมของเรานะอย่างเช่นเราก็มาดูกันนะครับ อย่างเช่นบอกว่าเอ้ยเราขาดattack percent อย่างเงี้ยครับ attack percent เรามีเยอะไหมนะ attack percent เรามีเยอะไหมถ้าเราเทียบกับcrit damage เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ rune ผมเนี่ย attack percent ช่องนี้จะน้อยมาก แล้วก็คือว่าตัวบางตัวที่มันต้องใช้ attack percent ในช่องที่ 4 อย่างเงี้ยนะครับมันก็มีน้อย หรือว่าจะเป็น crit damage อย่างเงี้ยเราก็ดูเอ๊ะ crit damage เทียบกับ attack percent อย่างเงี้ย ก็เราก็ต้องดูดีๆว่า ID ของเราเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ rune ประเภทไหน แล้วก็เอาไปใช้กับคอนเทนต์อะไร เรื่องของคอนเทนต์อะไรนี่ก็สำคัญมากอีกเหมือนกันนะครับ ก็วิวอะไรอย่างเงี้ยก็ดูก็ลองเช็คดูว่าช่องไหนเรามีน้อยเรามีมาก แล้วเรามีตัวที่เราจะใช้กับ rune ประเภทนี้ไหมประมาณนี้นะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ เอาละเดี๋ยวเรากลับมานะ ก็ที่ตัวกิจกรรมนะครับ ก็ อยากจะย้ำอยู่เหมือนเดิมนะว่ากิจกรรมอันนี้มันก็ไม่ได้มีแค่การหา rune เท่านั้นนะครับ ในการหา rune 4ก้อนเนี่ยก็คืออย่างที่กล่าวไปก่อนหน้าแล้วก็คือว่าเราควรจะต้องหา rune นะครับผมที่เราจะได้ใช้กับ monster บางตัวทีมบางแบบอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราขาด rune ประเภทไหนใน ID เราแล้วก็เอามันใส่เข้ามา แล้วก็เลือกตัวที่เป็น op ห้อยนะครับ หาดีๆนะ อันนี้ผมก็เลือกไป4อันเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดแล้วเพิ่งเลือกหมดไปด้วยก้อนสุดท้ายที่ใช้เวลารีแล้วก็ใช้ point สูงมากเนี่ยก็คือว่าเป็นไอ้เจ้าก้อนนี้แหละที่เป็น accuracy ห้อยนะครับกับ rune ที่เป็น speed ของตัว despair นะครับ อันนี้ก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ อีกอันหนึ่งที่ขาดผมก็ขาดเนี่ยผมขาด swift กับ crit rate ด้วยพอดีอันนี้มันลง option ค่อนข้างสวยก็หยิบมานะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่การเลือกเลย อีกอันหนึ่งที่ผมขาดไปผมก็ขาด crit rate ที่มี op ห้อย accuracy อันนี้ผมจะเอาไปเล่นกับพวกแบบตัวที่ใช้ crit rate ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแบบ Oracle ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้นะครับ อีกอันหนึ่งอันนี้เห็นไหม ช่องที่2เนี่ยผมขาด HP เปอร์เซ็นต์กับ accuracy ด้วย อันนี้คือแบบไม่มีเลย ก็เลยเอามานะครับ อีกอันนึงนะครับที่ตอนนี้เราก็ควรที่จะใส่ใจนะ นั่นก็คือ เจ้าตัว Grindstone กับ Enhanced Gem นะครับสองอันนี้นะ เราก็ควรที่จะเลือกอันที่มันขาดจริง ๆ นะครับ อย่างอันนี้เห็นไหมครับ Enhanced Gem นะครับผมที่เพิ่ม HP 13%อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยผมก็ไปนั่งไล่ดูเลยว่าเอ้ยผมขาดก้อนนี้จริงๆ เพราะว่าผมก็จะมีพวก rune swift ต่างๆ ที่มันจำเป็นที่จะต้องแบบเอ้ยทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับผม option นะครับ option ของเจ้าตัว rune ก้อนนี้มันอาจจะขาดแบบคล้ายๆกับว่าพอมันมาต่อประกอบกันอย่างเงี้ยใช่ไหม rune ก้อนนี้ speed มันแบบมันเต็ม max เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าทีเนี้ยคือมันขาดแบบตัว HP ที่มันจะขึ้นไปเป็น max ได้อย่างเงี้ยผมก็ต้องค่อยๆ ปรับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยเราจะดูว่าก้อนไหนเราต้องการ rune อะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น rune ก้อนนี้อย่างเช่นแบบ Valentis อันนี้ใช่ไหมก้อนนี้นะครับที่ออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับ HP เนี่ยมันยังไม่เต็มใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเอาไอ้เจ้าตัว Grindstone นะครับผมหรือว่าหินเนี่ยเราก็ต้องหาหินที่เป็น Despair HP มาแปะลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ค่อยๆดูกันไปนะครับก็อยากจะให้แบบดูในรวมๆอย่างนี้เลยนะ ดูตัวที่เป็น priority ที่เราใช้หลักๆนะถ้าเป็นใน RTA นะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น PVE อย่างเงี้ยให้เราจัดความลำดับความสำคัญขึ้นมาว่าตัวไหนเราจะต้อง มีการเสริมหินที่มันเต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็อาจจะถ้าเป็นของ PVE อย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะเป็นของแวมไพร์ไฟก็ได้นะแวมไพร์ไฟก็อาจจะเป็นแบบตัว rage ที่มันต้องแรงๆใช่ไหมก็อาจจะต้องแบบเอ้ยหาหินเสริมที่มันแบบมันเพิ่ม ตัวแวมไฟเนี่ยอาจจะต้องหาหินที่มันเพิ่ม attack ของ rage rune rage อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับนี่ก็ของแวมไฟก็อย่างเช่นตัวที่เราเอาไปลงใน dungeon ทั่วๆไปนะครับไหนอย่างมังกรอย่างนี้นะเนี่ยฮะ เนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบเพิ่ม attack ให้มันสูงๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบเป็นพวกหินเสริมที่เป็น rage attack เปอร์เซ็นต์สีส้มอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็สอดคล้องกับ rune ที่ craft มาก่อนหน้าสมมติว่าบอกว่า craft มาก่อนหน้าเนี่ยเป็น rage attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องการ แบบ crit damage หรืออะไรเพิ่มขึ้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็พอช่วยได้นะครับ crit dam ก็เป็นแบบ conversion อะไรอย่างเงี้ยนะ attack flat อะไรเงี้ยแต่ว่า attack flat ก็ไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่นะมันอาจจะดูไม่คุ้มแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน stat มันขาดนิดขาดหน่อยอันนี้ก็จำเป็นนะครับ ก็นี่ครับอีกอันหนึงนะก็มันก็จะมีความสอดคล้องกันในกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ก็อย่าลืมดูในภาพรวมแล้วกันว่าเราต้องใช้หิน Grindstone อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ 1 จาก priority 2 ดูว่าต้องใช้หิน Grindstone หรือว่าเจ้าตัวหิน enhance gem เนี่ยอะไรบ้างนะครับ ก็ list ลงมาแล้วก็เลือกเลือกเลือกว่าจะต้องใช้ก้อนไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็ใช้แต้มรีมา25 แต้มนะครับ แล้วก็ใช้ point ในการซื้ออีก 200 แต้มนะครับ อันนี้อีกอันนึง อันนี้คือแบบว่า โอ้โห แบบ เรียกได้ว่า <laughs> RNG เยอะมากนะครับสำหรับ Artifact นะครับ ตัว Artifact ก็เราก็พยายามเลือกตัวเหมือนเดิมครับ ก็คือบอกว่าเราต้องหา Artifact ที่แบบเราจะใช้กับตัวไหนที่สำคัญสำคัญนะครับผม อย่างเช่นทีมที่เป็นอินุอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ต้องการตัว Defense ใช่ไหมฮะ ก็อาจจะต้องการทีมอินุน้ำ3ตัวอย่างเงี้ยก็ต้องการ Artifact ที่เป็น Defense แล้วก็ มีลักษณะที่มีความสามารถในการแบบ อาจจะดึงเพื่อนออกไปเพิ่ม damage อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทั้ง Artifact ธาตุน้ำธาตุอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็สำหรับสายฟาร์มนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเป็นของแวมไฟอย่างเงี้ยแวมไฟก็จะเน้นอะไรบ้าง ก็เน้นแบบการโจมตีมันเอาไปลงกับมังกรใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่าเอาไปเพิ่ม damage ธาตุไฟหรือว่าเพิ่ม multi-hit หรือว่าจะเป็นแบบดึงการโจมตีที่ดึงเพื่อนออกไปอะไรเงี้ย crit dam ใน turn ตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะสามารถที่จะหา artifact ไปเสริมทีมได้ นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากทีเดียวนะก็เลือกดูว่าตัวไหนส่วนสายที่เป็น RTA อย่างเงี้ยอาจจะต้องการ Artifact ที่เป็น Multi Hit หรือเปล่า เราชอบเล่นพวกตัวที่ตีหลาย ๆ hit อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เพิ่ม additional damage ตามเปอร์เซ็นต์ HP ตาม Speed ตาม Defense อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตาม Attack อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ก็ให้เราเลือกตัวที่จำเป็นต้องใช้มา แล้วก็พยายามให้มันแบบมันถ้าเป็นไปได้นะ ให้มันเป็น Legendary แล้วมันลงค่าที่เราต้องใช้ใน stat พวกนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับหรือว่าถ้าเป็นฝั่งตั้งรับอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นแบบโอลิเวอร์อย่างเงี้ย บางทีแบบโอลิเวอร์ก็จะเป็นที่จะต้องใช้ stat ที่แบบป้องกันธาตุไฟหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังพอใช้ได้นะครับ แบบโอลิเวอร์ res 100 ป้องกันธาตุไฟคือป้องกันมาชากระโดดแทงตายอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าช่วยได้ดีนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกที่เป็น legendary artifact อยู่ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆรีค่อยๆหานะ ก็เดี๋ยวพอได้ปุ๊บเนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ก็รีได้อันที่เป็น water HP นะ อันนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยก็มี damage dealt by attack together อันนี้ก็แบบเอ้ยก็ถือว่าโอเค แต่ว่าออฟหลักมันไม่ใช่ defense อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมมารับรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ ก็บริหารจัดการเรื่องการใช้ point ให้ดีนะครับผม ตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายละ ก็recap สั้นๆนะครับหนึ่งอย่าลืมมารับนะครับ Energy กับ Mana ทุกวัน ฟาร์มทุกวัน ฟาร์มให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ artifact ไอ้ rune นะครับ rune ก็พยายามหยิบอันที่มีออฟพอยสวยๆ แล้วก็ ID เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็จัด priority แล้วก็เลือกกันดีๆนะครับGrindstone ดูภาพรวมว่า ID เราต้องการ Grindstone แบบไหนมาเพิ่ม rune ก้อนไหนที่เราแบบจี๊ดสุด เอาให้ก้อนนั้นมันจี๊ดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับArtifact นะครับ ก็กำหนดเป้าหมายนะครับ หาตัวที่ใช้ แล้วก็เราก็หา option ที่เหมาะสมกับตัวตัวนั้นนะครับ รางวัลอย่าลืมรับด้วย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ follow up นะครับของกิจกรรม Craft Rune นะครับในช่วงโค้งสุดท้าย เรียกว่าครึ่งทางก็แล้วกันนะครับ ก็บริหารจัดการกันดีๆ ตอนนี้ตัวกิจกรรมนี้มีผลค่อนข้างมากนะครับกับการพัฒนาขึ้นของ ID นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับช่อง 2noobs เนี่ยสามารถสนับสนุนผ่าน Super Thanks ที่มุมล่างขวาได้อย่างเป็นทางการนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีได้ rune ได้ Grindstone ที่อยากได้ได้ค่าสูงสุดนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย